สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้เราก็ยังจะทบทวนเรื่องแผนภูมิรูปภาพกันอยู่นะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพและการอ่านแผนภูมิรูปภาพ เดี๋ยวเรามาทบทวนส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นการจัดจำแนกจัดกลุ่มแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆด้วยรูปภาพภาพที่แทนสิ่งของชนิดเดียวกันนะคะต้องใช้ภาพที่เหมือนกันและก็มีขนาดเท่ากัน และจะต้องระบุว่า1ภาพแทนปริมาณที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แผนภูมิรูปภาพมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนนั่นก็คือชื่อแผนภูมิตัวแผนภูมิและก็ข้อกำหนดนะคะ ส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพอันที่1ก็คืออะไรคะก็คือชื่อแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะเป็นส่วนที่บอกให้เราทราบว่าแผนภูมินี้แสดงจำนวนข้อมูลอะไรนะคะเช่นแผนภูมิแสดงจำนวนเครื่องดื่มที่ลูกค้าสั่ง ส่วนประกอบของแผนภูมิอันที่2ก็คือตัวแผนภูมินะคะ ตัวแผนภูมิจะแสดงภาพตามจำนวนที่กำหนดนะคะเช่นเด็กๆดูกาแฟกี่แก้วคะ1 2 3 4ต่อไปค่ะชาเขียวกี่แก้วคะ1 2 3 4 5 5แก้วชาเย็นกี่แก้วคะ1 2 3ต่อไปน้ำส้มกี่แก้วคะ1 2 3 4 5 6น้ำส้ม6แก้วอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าตัวแผนภูมินะคะ ส่วนที่3เขาเรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าข้อกำหนดของแผนภูมินะคะข้อกำหนดแสดงให้เราทราบว่า1รูปที่กำหนดให้นั้นจะนับจำนวนแทนสิ่งของในรูปเท่าไหร่นะคะเช่นกำหนดให้1รูปแทนสิ่งของนั้นๆจำนวน1ชิ้นนะคะจากตัวแผนภูมิเมื่อกี้เป็นเครื่องดื่มใช่ไหมคะเราก็กำหนดให้เครื่องดื่ม1รูปแทนจำนวนเครื่องดื่ม1แก้วนะคะ เรามาดูการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพแล้วก็การอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ ครูบอกว่าการที่เราจะมาทำแผนภูมิรูปภาพเราต้องมีข้อมูลใช่ไหมคะ ดูข้อมูลที่เขาให้มานะลูกร้านขายเครื่องดื่มรวบรวมใบสั่งเครื่องดื่มที่ลูกค้าสั่ง โดยใช้สัญลักษณ์เส้นตรงนี้นะคะแทนเครื่องดื่ม1แก้วเราจะได้ข้อมูลดังนี้นะคะไปดูกันนะ มาดูข้อมูลที่เขาให้มานี้นะคะ เครื่องดื่มก็มีอะไรบ้างคะ มีกาแฟ มีชาเขียว ชาเย็น แล้วก็น้ำส้มใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่2คือจำนวนแก้วที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ โดยเราจะใช้สัญลักษณ์เส้นตรงนี้แทนจำนวน1แก้ว กาแฟเด็กๆเขาใช้สัญลักษณ์กี่เส้นคะ 1 2 3 4 4 เส้นใช่ไหมคะ แล้วชาเขียวมีกี่เส้นคะ 1 2 3 4 5 5 เส้นตรงนะคะ ชาเย็นเท่าไหร่คะ ชาเย็น 1 2 3 น้ำส้มล่ะคะ 1 2 3 4 5 6 น้ำส้ม 6 เส้นนะคะ เราจะนำข้อมูลนี้นะคะ ไปทำเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแผนภูมิรูปภาพกันค่ะ เรามาทำแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมลูก แผนภูมิรูปภาพจะประกอบไปด้วยอะไรคะ ส่วนประกอบของมันก็คืออะไร ก็คือชื่อแผนภูมิ แผนภูมินี้ชื่อว่าอะไรลูก เครื่องดื่มที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วส่วนที่2ก็คือตัวแผนภูมิ ส่วนที่3ก็คืออะไรคะ ข้อกำหนดใช่ไหมคะ อันนี้กำหนดให้เครื่องดื่ม1ลูกแทนจำนวนเครื่องดื่ม1แก้วนะคะ เราก็จะเขียนแผนภูมิได้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้จากที่เส้นตรงที่เขากำหนดให้ใช่ไหมคะ กาแฟมีกี่เส้นคะ มี4เส้น แล้วก็แทนจำนวนด้วยกาแฟ4แก้ว ชาเขียวแทนเส้นตรงกี่เส้นเมื่อกี้ลูก5เส้น แล้วก็เอาชาเขียวแทนไป5แก้วนะคะ ชาเย็นเท่าไหร่คะ ชาเย็น3เส้น แล้วก็ได้ชาเย็น3แก้ว น้ำส้มเท่าไหร่คะ น้ำส้ม6เส้น แล้วก็แทนด้วยน้ำส้ม6แก้ว อย่างนี้นะคะ จากแผนภูมิเมื่อกี้นะคะ เราจะมาเขียนชื่อเครื่องดื่ม จำนวนแก้วตามข้อมูลในแผนภูมินะคะ เด็กๆดูนะลูก เด็กๆว่าเครื่องดื่มอะไรคะที่มี3แก้ว เด็กๆอะไรลูก เครื่องดื่มอะไรที่เราเขียนในแผนภูมิมีจำนวน3แก้ว ชาเย็นใช่ไหมคะ ชาเย็นมี3แก้ว แล้วอะไรคะที่มีจำนวน5แก้ว อะไรลูก ชาเขียวมี5แก้วใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่มีจำนวน6แก้วคะ เครื่องดื่มอะไรคะ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มมี6แก้ว แล้วเครื่องดื่มอะไรที่มีจำนวน4แก้วคะ กาแฟใช่ไหมคะ จากแผนภูมิเมื่อกี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่1 ลูกค้าสั่งชาเขียวกี่แก้วคะ ชาเขียวกี่แก้วลูก 5แก้ว ลูกค้าสั่งกาแฟกี่แก้วคะ 4 แก้ว แล้วสั่งกาชาเย็นกี่แก้วคะ 3 แก้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าสั่งน้ำส้มทั้งหมดกี่แก้วลูก6 แก้วนะคะ ส่วนข้อที่ 2 เครื่องดื่มที่ลูกค้าสั่งจำนวนมากที่สุดคืออะไรลูก คืออะไรคะ ก็คือน้ำส้ม ซึ่งสั่งกี่แก้วคะ 6 แก้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 เครื่องดื่มที่ลูกค้าสั่งจำนวนน้อยที่สุดคืออะไรคะ ก็คือชาเย็น ชาเย็นนี้สั่งกี่แก้วคะ 3 แก้วนะคะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye